ฟังไม่รู้เรื่องโดนโอป้าเกาหลีพูดรัวใส่ควรทำยังไงดีคะครูเท่ครูให้เป็น 3 เทคนิคง่ายๆ ใช้ได้จริงเลยทันที ข้อ 1 ก็คือ เอามาเป็นพลังกลับมาฝึกภาษาเกาหลีของตัวเอง แล้ววันหนึ่งเรากลับไปรัวใส่เขาคืน โอเคไหม เขารัวมาเรารัวกลับ ลูกศิษย์ครูเท่ห้ามยอมเด็ดขาด ข้อ 2 เอาหูไปใกล้ๆปากของเขา เพราะหูเราจะได้ฝึกฟัง เราจะได้ชิน หูเราจะได้ชิน พอเรากลับมาฝึกของเราเอง เราก็จะเรียนรู้ได้เร็ว แล้วเราก็จะกลับไปสื่อสาร โต้ตอบในหน้างานจริงได้อย่างรวดเร็วกว่าคนที่ใช้แต่มือใช้แต่ตาในการเรียน บางคนเก่งจังในการจด เก่งจังในการใช้สายตาอ่าน แต่ไม่เคยขยับปากและฝึกหู พอไปสื่อสารหน้างานจริง ก็ฟังไม่รู้เรื่องจับคำไม่ทัน ครูเจอมาเยอะดังนั้น พวกเราอย่าเป็นแบบนั้นเด็ดขาด และข้อ 3 ข้อสุดท้าย ถ้าเราจำเป็นต้องสื่อสารให้รู้เรื่องในหน้างานตอนนั้น เช่น เจอลูกค้าต้องปิดการขายต้องปิดดีลกับลูกค้าอย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำได้ตอนนั้นก็คือ พูดคำว่ากรุณาพูดช้าๆหน่อยค่ะ เช่น ภาษาเกาหลีเราใช้คำนี้ก็ได้천천히 말해주세요 천천히 말해주세요ภาษาอังกฤษ slowly please หรือ please speak slowly ก็ได้ และสำหรับใครที่อยากได้ประโยคสำเร็จรูปไปใช้สื่อสารหน้างานจริงได้ไวๆแบบนี้ โดยไม่ต้องเครียดเรียนไวยากรณ์ไม่ต้องฝึกแต่งประโยคเอง ไปเจอกันได้เลยในคอร์สออนไลน์ Korean Basic Shortcut ทางลัดด่วนคุยเกาหลีอังกฤษควบ 2 ภาษาได้ใน 35 วัน ไม่มีพื้นฐานความจำไม่ดีอายุเยอะแล้วก็เรียนได้ เพราะครูสอนตั้งแต่ก้าวแรกแบบละเอียดและเป็นแบบเนื้อหาทางลัด ไม่ต้องท่องตารางตัวอักษรคุณก็สามารถอ่านเป็นสะกดคำเป็น ไม่ต้องเครียดเรียนไวยากรณ์ คุณก็สามารถพูดสื่อสารเป็นประโยคในชีวิตจริงได้ ครูเท่ไม่ได้มาสอนให้คุณเก่งไวยากรณ์ แต่ครูเท่มาสอนทางลัดให้คุณสื่อสารและเอาไปสร้างผลลัพธ์สร้างเงิน ปิดดีลการขายในชีวิตจริงได้เร็วๆ ครูเท่เน้นให้ความสำคัญตรงนี้สูงสุด ใครสนใจอยากลงทุนความรู้ให้กับตัวเอง และเป็นเนื้อหาทางลัด คุยได้เป็นประโยคตั้งแต่วันแรก ๆ ที่เรียน ไปเจอกันได้เลย แคปหน้าจอคลิปนี้แล้วส่งไปในแชท คุณได้โปรโมชั่นพิเศษเพียง 25,000 บาทจากราคาเต็ม 60,000 บาท เรียนในกลุ่มปิด เรียนตอนที่ว่างได้เลย และเรียนทบทวนได้ไม่จำกัด และพิเศษสำหรับ 3 คนแรกในวันนี้เท่านั้น ครูเท่ให้โบนัสคอร์สฟรี คอร์สออนไลน์ปรับพื้นฐานภาษาเกาหลีพื้นฐานก้าวแรกมูลค่า 5,900 บาท แล้วเจอกันในคอร์สครับ